สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บุรีรัมย์สถานีนวด และก็อบสมุนไพรครับพี่น้องอำเภอบ้านกวด จังหวัดบุรีรัมย์กสิพาพ่อแม่พี่น้องได้มาอบโตครับ ด้วยสมุนไพรภูมิปัญญาชาวบ้านครับพี่น้องมื้อนี้ผมขออนุญาตเอาโตเจ้าของนี่ละ เป็นพรีเซนเตอร์ในการที่สิบอกว่าเฮาสิอบสมุนไพรแล้วเฮาสิรู้สึกจั่งใดผมสิมาทดลองให้พี่น้องสุผู้สุคน ได้ ติดตามกันต่อไปก่อนอื่นก็อาบน้ำก่อนเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับเราก็ต้องอาบน้ำก่อน ซึ่งการอาบน้ำหรือเฮ็ดตัวให้เปียกเนี่ยมันเป็นการ เฮ็ดให้หนึ่งผิวเฮาบ่แสบร้อนครับเวลาถูกไอร้อนจากน้ำนะครับเนาะอันที่สองเป็นการล้างทำความสะอาดร่างกายก่อนอันที่สามเฮ็ดให้ร่างกายเฮารู้ว่าต่อไป อุณหภูมิในร่างกายมันสิมีการปรับเปลี่ยนนะครับเนาะเดี๋ยวตอนนี้เฮาอาบน้ำแล้วแล้วผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปในโรงอบครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่หน้าโรงอบแล้วเดี๋ยวเฮาเข้าไปพร้อมกันเลยครับ โอ้ ในโรงอบของบุรีรัมย์สถานีนวดและอบสมุนไพรครับเพิ่นก็มีอุณหภูมิบอกนะครับเนาะอาจสิแนมบ่ค่อยเห็นตอนนี้ นี่นะครับตอนนี้เฮาอยู่ที่39องศาครับกำลังร้อนขึ้นเรื่อยๆครับแล้วเพิ่นก็มีไฟ นะครับห้องเพิ่นก็ออกเป็นสีขาวครับพี่น้องมีม้านั่งแบบเป็นไม้ครับสบายสำหรับนั่งคันเขาผู้เดียวมาเนี่ยก็สามารถนอนเหยียดตัว บนแผ่นไม้ได้เลยครับเดี๋ยวจังใดอีกประมาณสัก5นาทีผมสิออกไปประทินโตให้พ่อแม่พี่น้อง นะครับเบิ่งว่าอยู่นี่เพิ่นประทินโตแล้วก็ ด้วยสมุนไพรอันใดแน่จังใดผมขออบกันเด้อครับพี่น้องครับ และตอนนี้กะใกล้สิถึงเวลา5นาทีแล้วครับ ประโยชน์ของการอบสมุนไพรคือ1สมุนไพรนะครับที่มีฤทธิ์หอมเย็นกับบำรุงหัวใจครับพี่น้องอันนี้นะครับ2สมุนไพรเนี่ยนะครับบางโตโดยเฉพาะกลุ่มพวกมะขามที่มันมีความเป็นกรดนะครับมันก็ซอยในเรื่องของผิวพรรณนะครับพี่น้อง ตะไคร้หอมนะครับกลิ่นหอมกับบำรุงหัวใจ ใบเป้านะครับ ซอยเฮ็ดให้เฮาขับเหงื่อนะครับ แล้วก็ใบหนาดนะครับ ซอยในเรื่องของการระคายเคืองครับพี่น้อง แล้วก็ระบบหายใจเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นเพียงความรู้เล็กๆน้อยๆที่บุรีรัมย์สถานีนวดและอบสมุนไพรนำเสนอต่อพ่อแม่พี่น้องทุกคน เดี๋ยวตอนนี้มัน5 นาทีแล้วครับ ผมสิต้องออกไป อบออกไปหลังจากอบเนี่ย ผมจะต้องออกไปประทินโตครับ เดี๋ยวเข้าไปขั้นตอนประทินโตนำกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ พอออกมาแล้วนะครับเนาะ เกิดเป็นซวงๆครับ สดชื่นหลายครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจังใดเฮาสิไปประทินโตต่อเลยครับ อันนี้นะครับก็คือประทินโตที่ได้เตรียมไว้ครับ มื้อนี้มีไพลขมิ้นนะครับ แล้วก็ ใบตำลึงครับ เดี๋ยวจังใดผมสิประทินโตให้พี่น้องได้เบิ่งเลยนะพร้อมๆกันนะครับไพล นี่นะครับ ถูไปน้ำตัวน้ำตนเฮาครับพี่น้องครับ ครับ ไพลก็มีประโยชน์นะครับเนาะ ใบตำลึงนะครับ ซอยในเรื่องผื่นคันครับ แล้วก็สิวแผลสิวนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ ผมก็สิให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เดี๋ยวจังไดผมก็สิขอโตในการประทินโตก่อนครับพี่น้อง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากติดตาม และก็รับชม รับฟัง บุรีรัมย์สถานีนวดและอบสมุนไพรมื้อนี้อำลาพาจาก สวัสดีครับ